ตอนนี้คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปพูดคุยเข้มข้นเหลือเกินรหัสริษยาค่ะ
แก้แค้น เอาคืน ทำลายล้าง ให้ตายกันไปข้างหนึ่ง
คุณพาลัยตั้งครรภ์ได้หกสัปดาห์แล้วนะคะ หมอยินดีด้วยค่ะ
ขอให้ครอบครัวแกพังไม่ได้ไปไม่ได้พาไล
นางพาไลฉันจะทำให้แกสูญสิ้นทุกอย่างให้สาสมกับที่แกมาล้อเล่นกับคนอย่างฉัน
ซ่อนในรหัสลับที่มีอยู่ในใจ วันหนึ่งจะเปิดเผยทุกอย่างให้รู้ไป ซ่อนความจริงบางอย่างให้ลึกจนที่สุดของใจ
ยอดเลยโอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับสี่นักแสดงจากรหัสริษยานะคะน้องกุ๊กกิ๊กกชกรกับบทจันจแรงนะคะพิ้งค์พลอยปภาวดีกับบทพาไลค่ะพี่พิมพ์พิมพานรสิกาน้องพลภูนพัฒน์ประเมินนี่หลังจากที่พัก on air ไปช่วงหนึ่งตอนนี้กลับมาแต่นุ่นอยากรู้ว่าตอนที่มันหายไปช่วงหนึ่งแฟนๆว่ายังไงบ้างพิ้งค์พลอย
ก็เวลาเราลงรูปค่ะแฟนๆก็จะมาเม้น รหัสริษยามาอีกหรือยังคะจบไปแล้วหรออะไรอย่างงี้บอกยังยังค่ะ เหลือสามตอนสุดท้ายเข้มข้นแบบให้ติดตาม
ใช่เห็นบอกว่าถ้าไม่กลับมา on นี่ทุกคนจะมาตั้งคันเอาหน้าช่องเจ็ดแล้วทวงคืนรหัสริษยา อย่างนี้เลยแต่ว่าช่วงที่หายไปนะคะก่อนจะหายก็มีบางคนนะเขาบอกว่าโดนคอมเมนต์เยอะเพราะว่าก่อนที่จะหายไปก็มีอาการเมานอนตามพื้นกินยานอนหลับอะไรแบบนี้ด้วยจันจะแรงก่อนที่มันจะหายไปทำไมชีวิตเราดูแย่ขนาดนั้นนะคะ
คือเหมือนเป็นคนมีปมค่ะเรื่องแม่ด้วยแล้วก็ไม่ชอบนางเอกด้วยแล้วก็เลยดื่มเยอะไปหน่อยแล้วก็เมาทำตัวแบบไม่น่ารักเนาะแล้วก็วาดหน้านางเอกของเรา
เพื่อนๆเห็นว่าเพื่อนๆแซวด้วย
ใช่ค่ะ
ว่าฉากนี้แบบเล่นได้ดีเหลือเกินหรืออะไรไงคะยังไงคะกุ๊กกิ๊กแหมมองหน้าพี่อ่ะ
ใช่ค่ะเพื่อนแซวค่ะ
เออ
บอกว่าเออดูดูดูตรง character เนาะบอกว่าอืม
เออ
ทำไมคะตรง character หมายความว่าอยู่ดีๆเรานึกจะไปนอนในสวนเราก็ไป ไม่ได้นะคะ
เออน้องกุ๊กกิ๊กเล่นระหว่างที่แบบเราต้องแบบเมาเหล้าเหมือนติดเหล้าอย่างเงี้ยกับแบบเมายานอนหลับอ่ะมันต้องแบบเหมือนกันไหมหรือเล่นต่างกันยังไง
ไม่เหมือนค่ะเพราะว่าในเรื่องคือคิดว่าตัวเองอ่ะป่วยมาตลอดไปหาหมอเพราะว่าแม่บอกว่าป่วยป่วยป่วยเราก็เลยเหมือนกินยาระงับประสาทอ่ะมันก็คงจะเบอร์เบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอตอนหลังเราไม่ได้กินแต่เราอ่ะดื่มเหล้าสนักเนี่ยเมาเหล้าก็จะอีกแบบก็จะแบบมึนๆพูดจะไม่ค่อยรู้เรื่องมือแบบ control ไม่ได้อย่างงี้มากกว่าค่ะ
แล้วแล้วแยกออกได้ไงคะใน part ของการแสดงว่าเอ๊ะอันนี้คือให้คุณผู้ชมสื่อได้ไงว่าอันนี้คือเราเมายานอนหลับอันนี้คือเราเมาแอลกอฮอล์
เมายานอนหลับจะเบอร์เบอร์แล้วก็แบบ น็อกหรือหลับอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะแต่ถ้าเมาเหล้าจะแบบโวยวายหรือว่าจะแบบมือไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยจะเยอะๆหน่อย
นี่แล้วอันนี้คุณยังมีสติหรือคุณเมาขนาดไหน คุณถึงไปแกล้งนางเอกแบบนั้นนะพิ้งค์พลอยเบื้องหลังเป็นยังไงพิ้งค์พลอยเล่าหน่อยเล่าหน่อยสิคะ
สนุกมากค่ะพอหลังจากทาเสร็จปุ๊บก็ขำกันแล้วบอกน้องน้องเช็คดูดิแล้วคือเราก็ไม่เห็นเลยเราก็ไปเอาโทรศัพท์เขามาดูโอ้โหพี่เก๊ก ขนาดนี้เลย
หนูไม่รู้หรอกว่าแบบเยอะขนาดนั้น
คือเรารู้ว่าเยอะค่ะแต่ไม่คิดว่ามันเยอะขนาดนั้นค่ะแล้วก็แบบว่าเนี่ยเต็มหน้า
เป็นเทรนด์ใหม่
เป็นเทรนด์ใหม่แบบปากเบลอๆใช่ไหม
ต้องเบลอ
เกินขอบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เลยเลยเนาะ
แต่นี่จะขึ้นไปถึงตาเลยนะ
เอออันนี้จะทาจากช่องเจ็ดเลยถึงอยุธยาเลยนะคะเลยไปไกลนะคะ
อ้าวแล้วคู่นู้นนะคะ ได้ข่าวว่าคู่นี้คุณทั้งสองคนขาเตียงจะหักแล้วเหรอคะ
เกิดอะไรขึ้น
ยังไงคะ
จริงๆเราก็รักกันมาก
ใช่ครับ
ในเรื่องนี้รักกันแขวะกันตลอดเวลา แต่ว่าตอนท้ายเนี่ยไม่อยากจะบอกเลยนะว่าจุดจบของสองคนนี้เป็นยังไง
ครับ
ตอนนี้มันก็เริ่มกึ่มๆแล้วเนาะ
เริ่มเริ่มมีระหองระแหงกันแล้วครับ
เออ
ทำไมดูไม่ดื้อเลยครับฝั่งนี้ดู
เออทั้งที่แบบเขาเป็นสายร้ายนะพี่เบกกี้แล้วเป็นสายร้ายที่มากฝีมือทั้งสองคนน่ะ
ใช่
ร้ายกับร้ายแล้วแบบมากฝีมือมาเจอกันน่ะ ตอนเล่นด้วยกันเป็นยังไงบ้างคะพี่พิมพ์กับน้องพล
เวลาเล่นกับเขานะคะ คือเวลาที่เราคิดอยู่ในหัวว่าฉากนี้เราน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้ คือเขาสื่อออกมาได้ชัดเจนมาก แล้วก็เวลาที่มองเขาเล่นเนี่ยเหมือนบางอย่างมันจะออกมาที่มันแตกต่างจากที่เราเคยเห็นนักแสดงร้ายต่างๆเนี่ยเวลาเขา create การเล่นของเขามันจะออกมาชัดเจน แล้วก็ดูแตกต่างอะค่ะมันมีหลาย ๆ ฉากที่อยากให้ดูเฉพาะตอนจบตอนที่เขาตอนตายอะ
ครับ
อันนั้นเขาเล่นได้ดีมากเลย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่เรียกได้ว่าเวลาเข้าบทกันแล้วแบบ
เออ
คุณผู้ชมอยู่ทั้งบ้านเนี่ย
เออ
ทุกหลังคาเรือนเลยนะเสียงนี้นะทั่วประเทศ
จิ้งจกเหรอคะจิ้งจก
คือมันเข้มข้นนะคะคุณแซ่บอะค่ะ
เออเอาแต่ว่าแต่ว่าที่หยุดไปล่าสุดที่หยุดไปคือน้องพลมีคดีมีเรื่อง มีเรื่องแล้วนะบาดได้รับบาดเจ็บ เป็นยังไงบ้างคะตอนนั้นเล่าเหตุการณ์หน่อยได้ไหม
เหมือนเราไป
ก่อนหยุดเป็นยังไง
แอบแอบยิงพี่ของ
อืมอืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็
คุณเล่นเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วเราก็โดนแล้วเราก็พยายามหนีฮะแล้วก็เลยโดนฟันเข้าที่หน้า
อืม
ก็เลยต้องไปแอบรักษาตัวครับ
เออ ต้องมีแต่งเอฟเฟกต์ด้วยใช่ไหมคะน้องพล
มีครับมีฮะ
เนี่ยเนี่ย
เป็นฟันโดนฟันที่ตาครับ
โอ้โหดูสิ
แล้วก็เขาเล่นน่ะเอาจริงๆนะ ตัวจริงคือเป็นคนดีดีคุณแล้วเวลาคุณเล่นละครน่ะ
อืม เป็นยังไงคะ
เวลาคุณทำหน้าที่แบบมันร้ายๆอ่ะคุณนึกถึงอะไรอยู่ฮะเราเราอยากรู้ภรรยาใช่ไหมหรือว่าไง
น้องแอลได้ด้วย
ภรรยามาด้วยวันนี้
คนร้ายจริงนะถ้าอย่างนี้
ใช่แล้วเขาทำหน้าคือร้ายคือร้ายจริง ๆ เลยโดยที่ไม่ต้องพูดเลยก็คือร้ายอ่ะเก่งอะค่ะชอบแสดงการ
เอ้า ความเข้มข้นเอาอยากจะทราบว่า แล้วสามตอนสุดท้ายน้องพิ้งค์พลอยนางเอกเนี่ยเห็นว่าความหวานเนี่ยมันจะแบบ
ค่ะ
หลงรัก
เยอะขึ้นใช่ไหมเออหลงรักอ่ะ
ระหว่างทางก็แบบว่าความเห็นอกเห็นใจกันมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราใกล้ชิดกันมากขึ้นมันก็เลยแบบว่ามีมุมหวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยนอกจากมุมหวานแล้วมันก็ยังมีอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็จะมีมุมอื่นที่แบบปมที่เราต้องแก้ไขอะไรเงี้ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นในตอนสามตอนสุดท้าย
เห็นหลายคนดูบอกอยากรู้นางเอกแบบเปิดร้านออกเหล็กหรือเปล่าตาเชื่อมตลอดตาเชื่อมมองสามีก็ตาเชื่อมหลงรักแบบตาเชื่อมมาก
แล้วเขาใส่เสื้อคู่กันอ่ะ
ตาเชื่อม
น่ารักกุ๊กกิ๊กอ่ะดูขนาดนี้อ่ะเออหลังจากนี้จะมีหวานหวานไปกว่านี้ไหมคะ
ก็อยากให้ติดตามรอดูค่ะมันก็มีหวานแต่ว่าก็ในสไตล์ของเขา
คุณคะการแบบว่า on top กันแบบนี้ก็คือหวานอยู่นะคะมีหวานกว่านี้อีกเหรอคะคุณคะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องมีมีบทแตกหักเหมือนกัน
ใช่มีแบบ
แล้วเห็นว่า
เหมือนกันค่ะ
จันจะแรงเธอไม่ยอมให้เขาหวานง่ายๆใช่ไหม
ใช่แบบว่า
เราก็ไปนอนด้วย
แน่ๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการแต่งงงแต่งงานจ้าอุ้ย
อุ้ยได้ได้
เออ
ได้
แล้วเห็นว่ามีเราจะไปร่วมเตียงกับเขาด้วย
อุ้ย
อย่าเพิ่งพูด
ทำไมเหรออยู่ดีๆก็คุณจะมาขายแซนด์วิชอะไรกันที่นี่คะคุณไปร่วมเตียงเลยเหรอคะ
อยากให้ติดตามค่ะจริงสามตอนสุดท้ายสนุกค่ะแบบเขาจะหวานกันแล้วแต่ว่าอ่ะมันจะต้องมี
เราก็ยังไม่ย่อท้อเราก็ต้องเป็นสายบุกไป
แม่แม่เราก็ใช่ย่อยค่ะ
แต่แม่ไม่รู้เรื่องนี้นะที่ไปนอนเตียงเดียวกับเขาเนี่ย
นั่น
ทำไมไม่ชวนแม่
แม่แม่จ๋า
พี่พิมฮะถ้าเขาชวนแม่แม่อย่าลืมชวนเราด้วยนะ
โ
เราก็อยากแจม
แต่หลังจากนี้นะคุณผู้ชมความเข้มข้นนอกจากความหวานอะไรแล้วนะพิ้งค์พลอยเราจะมีการไปทวงคืนทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกคือมันเริ่มเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะสามตอนสุดท้ายมันก็จะมีหลายๆเรื่องที่แบบอยากให้ติดตามก็อยากฝากติดตามจริงๆค่ะ
เราต้องไปแบบฟาดฟันกับทางพี่พิมพ์เป็นยังไงบ้าง
โอ้เล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะที่แรกเลยที่เจอพี่พิมพ์ค่ะเราก็อ่านบทเนาะแบบโอ้ได้เจอพี่พิมพ์ด้วยนักแสดงรุ่นใหญ่หนูก็ทำการบ้านไปอย่างดีแบบว่าเราต้องสู้เราต้องสู้
อันนี้คิดคิดดีคิดดีถูก
ค่ะไม่เราไม่ใช่คือแบบว่าเราก็ค่อนข้างเก่งเวลาเล่นกับว่าพี่ๆ
เข้าใจเลย
ใช่
ใช่แล้วเวลาไปเจอกันวันแรกที่ต้องเข้าเซตด้วยกันเป็นไงฮะ
โอ้ยเถียงกับพี่พิมพ์ซีนแรก
ซีนแรก
ต้องนั่งจ้องหน้ากัน
จ้องหน้ากันแล้วปกติถ้าเล่นกับน้องๆเนี่ยน้องๆจะไม่ไม่กล้าไม่กล้าสบตาเขาจะเขาจะแบบ
เข้าใจ
feel แบบเกรงอะไรอย่างเงี้ยแต่คนนี้แบบไม่หลุดเลย
เพราะว่าซีนแรกต้องฟาดฟันใช่ไหมสายตาแบบต้องฟาดฟันสายตรงสายตา
ใช่ค่ะกลัวแบบเป็นตัวถ่วง
ไหนลองลองหน่อยสิคะ
อุ้ย
เออ
ไหนไหนลองใช้สายตาแบบเอาแบบว่าในตัวละครพี่พิมพ์ก็เป็นตัวละครของพี่พิมพ์
ค่ะ
คุณนางเอกก็ให้เป็นตัวละครของคุณนางเอกแล้วฟาดฟันกัน one two action
อุ้ยอุ้ย
เอาอีกแล้ว
ไปค่ะ คุณก่อนนะคุณต้องห้ามบ้างนะคะรู้แล้วทำไมเตียงจะหักเนี่ยมันแบบนี้
ไม่ค่ะก็ไม่ได้ห้ามอะไรก็นั่งดูแล้วก็เพลิน
น้องพลแล้วเวลาที่สาวๆเขาตีกันเนี่ยโอ้โหเขาฟาดฟันกันเรารู้สึกยังไงบ้างตอนที่เราร่วมด้วย
ยืนดูตลอด
เป็นยังไงคะ
ตอนนี้เราร่วมด้วยอ่ะ
อ่าส่วนมากจำทะเลาะกับพี่พิมพ์ซะมากกว่าแบบว่าก็จำไม่ค่อยได้
นี่จะไฟกันมากกว่า
เออเออเออแต่ว่าในเรื่องนี้น้องพลเนี่ยจะเป็นแบบสายหนีสายหลบ
ครับ
สายหลีกอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับก็แบบว่าเราทำอะไรผิดเราก็จะเอะอะก็หนีอย่างเดียว
เออไม่ใช่ตัวเราไม่เหมือนแตกต่างจากชีวิตจริงเลยใช่ไหมคะมันไม่ใช่แบบนั้นเลย
ไม่ชีวิตจริงก็หนี
อ้าว
ยิ่งกว่า
ว่าจะช่วยอยู่แล้วเชียวคุณพ่อแหมเอาแต่สามตอนสุดท้ายนะรหัสริษยาเข้มข้นแน่นอนให้น้องแต่ละคนฝากหน่อยกุ๊กกิ๊กค่ะ
ค่ะก็ฝากละครเรื่องรหัสริษยาด้วยนะคะ
ไม่เอาอ่ะพี่อยากให้กุ๊กกิ๊กฝากแบบในบท
จัดแรงเหรอจัดแรงเหรอ
เอาแบบเมาด้วยไหม
เอาแบบเมา
เอาเมายาหรือเมาเหล้า
เอาแบบเมาเหล้า
เมา
เอาแบบเมา
ไหน
เอาแบบนอนนอนกับพื้นไหม
แม่ใส่กระโปรง
กล้องไหนคะกล้องไหนมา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 
ฝากรหัสริษยาด้วยนะคะทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะว่าจันแจงกับทุกคนเนี่ยจะเป็นยังไงก็ฝากด้วยค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาสามารถเมาหลอดไฟในสตูได้สั่งให้เมาปุ๊บเขาเมาเลยเนี่ยเก่งนะแล้วเขาสวยขึ้นด้วยอ่ะเจอทุกครั้งคือสวยขึ้นตลอดแล้วฝีมือก็คือดีขึ้นตลอด
มาเราต้องฝากแบบนางเอกสายฟาด
ขอเอาฟาดฟาดใช่ไหม
ฟาดฟาด
ฟาด
อืม
สู้นะสู้
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะรหัสริษยาสามตอนสุดท้ายค่ะ
เออ
หวานหน้ามันดูหวานนะ
ให้ดูหวานหวาน
ก็บอกแล้วเขาเป็นช่างเชื่อม
ช่างเชื่อมพี่พิมพ์จ้ะตามพี่พิมพ์คะฝากหน่อยค่ะพี่พิมพ์
กล้องไหนคะ
นี่กล้องสองค่ะ
ฉันอยากจะรู้นะว่าถ้าใครไม่ดูรหัสริษยาสามตอนสุดท้ายแล้วจะมีจุดจบยังไง
เหมือนแช่งอะ
เหมือนกูเหมือนแช่งฉันกำรีโมทแน่นไม่ย้ายช่องจ้า
ไม่เปลี่ยนเลยเธอโดนคำสาป
คนสุดท้ายขอร้ายๆ
พล
ปะทุเดือดปะทุ
ก็อย่าลืมดู
โอ้พี่บอลน่าเหงาอะอย่างเงี้ยเหงากล้องสองค่ะ
ครับก็ฝากติดตามด้วยรหัสริษยาสามตอนสุดท้ายครับ
นี่
สนุกเลยฮะครับ
โอ้นักแสดงมากฝีมือของเราสุดๆแล้ว
วันนี้ขอบคุณมากนะคะทั้งสี่ท่านขอบคุณค่ะย้ำคุณผู้ชมนะว่ารหัสริษยานะคะคืนนี้กลับมา on air ให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งสามตอนสุดท้ายคุมห้ามพลาดเด็ดขาดเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ บ่ายวันนี้นะคะ ห้ามพลาดละครรีรันของเรานักรบตาปีศาจนะ เป็นผลงานเรื่องแรกของน้องเนยประภาดานะคะ แล้วก็บิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์นะคะ รอชมกันได้บ่ายโมงสี่สิบห้าค่ะ
รู้แล้วใช่ไหมคะคุณอนุวัฒน์ว่าถ้าคุณไม่ดูรหัสริษยา คุณจะเป็นยังไง ได้ยินคุณพี่พิมพ์ก็พูดแล้วใช่ไหมคะ
กลัวตัวเองในจุดจบมาก ต้องดูนะต้องดูรหัสริษยานะฮะ
ดูช่อง เจ็ด HD ไปยาวๆเลยนะคะ ส่วนวันนี้สนามข่าวเจ็ดสีหมดเวลาแล้วค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ส่วนช่วงนี้เราทั้งหมดพร้อมทีมงาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รหัสริษยาอย่าลืมนะคะ คุณต้องดูค่ะ